กู้ภัยช่วยระทึกหนุ่มติดลิฟต์นานเกือบ สอง ชั่วโมงหลังฝนตกทำลิฟต์ค้าง ช่วงเย็นของวันนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา รับแจ้งเหตุมีคนติดอยู่ในลิฟต์ เหตุเกิดที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ภายในซอยกรมที่ดิน ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงนำกำลังเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัย ชุดอุปกรณ์ตัดถ่างรีบไปตรวจสอบนะคะที่เกิดเหตุเป็นอพาร์ตเมนต์สูง ห้า ชั้น โดยที่หน้าประตูลิฟต์ชั้น สี่ พบชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ของอพาร์ตเมนต์เนี่ยกำลังช่วยกันงัดประตูลิฟต์ ภายในช่องลิฟต์พบว่ามีนายกร กิจจามร อายุ สามสิบสาม ปีค่ะ ติดค้างอยู่ด้านใน ไม่สามารถเปิดออกมาได้นานกว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ อยู่ในสภาพเหงื่อไหลเปียกท่วมตัวค่ะ เคราะห์ดีนะคะที่ประตูลิฟต์เนี่ยยังปิดไม่สนิทค่ะจึงสามารถเปิดพัดลมเพื่อระบายอากาศก่อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะใช้อุปกรณ์ตัดถ่างงัดประตูลิฟต์จนกระทั่งนำตัวผู้ประสบภัยออกมาได้อย่างปลอดภัย สอบถามนายกรผู้เสียหายนะคะ เขาบอกว่าตนเองเนี่ยพักอยู่ที่ชั้น สี่ ของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยฝนได้ตกลงมาอย่างหนักค่ะ ในขณะที่ตนเองเนี่ยก็กดใช้ลิฟต์ของอพาร์ตเมนต์ตามปกตินะคะ แต่จังหวะนั้นเกิดไฟตกจึงทำให้ต้องติดอยู่ภายในลิฟต์เนี่ยนานเกือบ สอง ชั่วโมงเลย เคราะห์ดีที่คนพักอาศัยในอพาร์ตเมนต์เดียวกันผ่านมาได้ยินเสียงเรียกค่ะ จึงได้รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านเข้ามาช่วยเหลือจนสามารถออกจากลิฟต์ได้อย่างปลอดภัย ทิวากรกฤตมณี ผู้สื่อข่าวภูมิภาคประจำเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน